เดินยามโคตรพ่อโคตรแม่ของมันอะไรวะ ตบเท้าโครมๆยังกะจะไปสวนสนามก็ไม่ปาน ลุดพึมพำพร้อมกับค่อยๆเอื้อมมือไปที่รั้วลวดหนามหมวดคำลือกระชากชายเสื้อลุดผงะลงมาหมอบอยู่ข้างแยกเขี้ยวขาววับสะบัดออกมาด้วยท่าทางโกรธจัด ประเดี๋ยวก็ได้ตายห่าหรอกมึง ไฟแรงสูงมันไม่เข้าใครออกใครนะโว้ยบักลุด ลุดหัวเราะแฮ่ๆ อ้าปากขยับจะพูดผมก็เลยตะคุบอุ้งมือที่บริเวณริมฝีปากนั้นเสียก่อน ลุดชะงักจ้องตาผมเขม็ง ผมบุ้ยใบให้ดูเงาทะมึนของยามรักษาการที่กำลังเดินปรากฏตัวออกมาจากเบื้องหลังกระท่อมทรงประหลาดนั้น ลุดกลืนน้ำลายลงคอเอือกใหญ่ อีกไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงตบเท้าหนักๆของเจ้ายามคนนั้นก็ดังปึ๊กๆอยู่เบื้องหน้า มันสะพายปืนอากาศติดดาบปลายปืนขาววับ เดินย่ำเท้าเชิดหน้าตัวตรงแนวมาเกือบจะชิดรั้วลวดหนามบริเวณที่ผมซ่อนตัวอยู่ ต่อจากนั้นเมื่อหยุด แล้วกลับหลังหันตบเท้าเดินตัวตรงแนวเหมือนกับคนไม่มีวิญญาณหายลับเข้าไปบริเวณเบื้องหลังกระท่อมทรงประหลาดหลังนั้น ทหารจีนแดง ผมอุทานออกมาเบาๆไม่ใช่ ลักษณะการเดินยามแบบนี้ผมคิดว่าเป็นทหารเกาหลีมากกว่าไม่เชื่อประเดี๋ยวคุณลองสังเกตดูเครื่องแบบของมันดู หมวดคำลือพูดพลางยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูและจ้องเขม็งไปที่กระท่อมทรงประหลาดแทบตาไม่กระพริบ อะไรวะ ประเทศเราของหรือนี่มีแม้กระทั่งทหารเกาหลีเชียวหรือว่านี่ มันจะมากไปแล้วนะโว้ยทั้งเวียดนามเหนือรัสเซียคิวบาจีนแดงและนี่ก็ยังมีทหารเกาหลีอีก อัวว่ามันชักจะยังไงยังไงชอบกลนะคำลือ ลุดพลิกตัวลงนอนหงายและเด็ดใบหญ้าขึ้นมาแคะหูเหมือนกับจะไม่อาทรร้อนใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องที่พูดกันเล่นๆลุด หมวดคำลือพูดขึ้นมาอย่างเอาการเอางานพลางชำเลืองดูนาฬิกาเหมือนจะมีแผนการอะไรบางอย่างแล้วพูดต่อไปอีกยืดยาว สมัยก่อนโน้นอิสตันบูลคือเมืองที่มีจารชนต่างชาติพลุกพล่านที่สุดในโลก อิสตันบูลเป็นเมืองหลวงของตุรกีเป็นเมืองหน้าด่านระหว่างเอเชียกับยุโรปแต่ขณะนี้ขอให้ชิดสายไปได้เลย นครเวียงจันทร์เมืองหลวงของประเทศลาวที่กำลังห้ำหั่นกันอย่างบ้าคลั่งอยู่ในขณะนี้นั่นแหละได้กลายเป็นเมืองตลาดนัดจารกรรมไปเสียแล้ว จารชนของทุกชาติทุกภาษาต่างก็พาเหล็ดเข้ามาล้วงหาความลับกันให้ควักไปหมดจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เฮ้ย ยามของมันปรากฏตัวออกมาแล้ว ประโยคสุดท้ายหมวดคำลือลดเสียงกระซิบลงพร้อมกับยกนาฬิกาขึ้นมาดูพลางพูดต่อไปอีก ใช้เวลา7 นาทีครึ่งพอดีประเดี๋ยวอ้วจะเช็คอีกครั้งหมอบลงหน่อยเว้ยบักลุดอย่าชะล่าใจนักประเดี๋ยวได้ชิบหายกันหรอกมึง พวกเราทุกคนซุกตัวลงกับพุ่มไม้ที่ขึ้นละเกะละกะอยู่ใกล้ๆกับรั้วลวดหนาม พยายามทำตัวให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้จนกระทั่งยามรักษาการเดินกลับไป และคราวนี้ผมก็ได้สังเกตเห็นเครื่องแบบยามรักษาการคนนั้นดังกล่าวถนัดถนีเป็นครั้งแรก มันเป็นเครื่องแบบของทหารเกาหลีเหนืออย่างที่หมวดคำลือพูดเอาไว้ไม่มีผิด เสื้อคลุมกันหนาวที่สวมทับเครื่องแบบและท่าเดินที่เอาจริงเอาจังผิดกับทหารยามชาติอื่นๆไม่ว่าจะเป็นลักษณะการกลับหลังหัน หรือลักษณะแถวหยุด สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างพอเพียงว่า ยามรักษาการดังกล่าวเป็นทหารเกาหลีเหนืออย่าง 100% เต็ม ถูกต้องหมวด ไอ้หอกนั่นเป็นทหารเกาหลีเหนืออย่างที่คุณว่าจริงๆ เคยมีแต่ข่าวลือจากพนักงานวิทยุของกองพันทหารรับจ้างบางกองพันว่าเคยดักข่าววิทยุเจอภาษาเกาหลีในคลื่นวิทยุของเวียดนามเหนือ คราวแรกผมไม่ค่อยจะเชื่อเท่าใดนัก แต่ครั้งนี้ผมจะเป็นฝ่ายยืนยันกับหน่วยเหนือเอง คุณเช็คเวลายามทำไม ประโยคสุดท้ายผมย้อนถามหมวดคำลือด้วยความเคลือบแคลงใจ เหลืออีกไม่กี่นาทีท้องฟ้าก็จะสว่างแล้วพวกเรามีเวลาไม่มากนัก พอทหารยามเดินออกมาอีกครั้งเราจะมุดรั้วลวดหนามมันเข้าไปเลยเป้าหมายของเราก็คือเรือนแถวยาวที่อยู่กึ่งกลางนั้นพวกเราจะเข้าไปซุกซ่อนอยู่ในนั้นบริเวณข้างนอกไม่ปลอดภัยแน่ๆหมวดคำลือพูดพลางขยับตัวลุกขึ้นมานั่งยองๆอุปกรณ์ที่ติดตัวมาทุกชิ้นถูกทำความสะอาดอย่างลวกๆปืนอูซี่และปืนอาก้าถูกเช็คภายในห้องลูกเลื่อนอย่างพิถีพิถัน น้ำซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในการที่จะทำให้ลำกล้องปืนระเบิดถูกชะล้างอย่างละเอียดถี่ถ้วน เตรียมตัว ยามออกมาอีกแล้วมันใช้เวลา7 นาทีครึ่งเท่าๆกับครั้งแรก บิ๊กแมนพวกเรามีเวลาเพียง7 นาทีเท่านั้นที่จะเคลื่อนที่เข้าไปในโรงยาวนั่น พอมันคล้อยหลังเริ่มมุดหลัวลวดหนามเข้าไปเลย หมวดคำลือพูดพลางขยับกระติกน้ำให้สายกระสุนไพล่มาอยู่ตรงเป้ากางเกงเบื้องหน้า ลักษณะดังกล่าวก็เพื่อจะลดสิ่งกีดขวางในเวลานอนหงายลอดหลัวลวดหนามเข้าไปนั่นเอง และแล้วถ้าหลัวลวดหนามมันเกิดมีไฟฟ้าละไอ้หมวด ลุดดูเหมือนจะกลายเป็นคนติดอ่างขึ้นมาทันที จำเป็นต้องเสี่ยงประเดี๋ยวอ้วจะเป็นคนแรกที่จะผ่านเข้าไป ดวงดีก็รอดดวงจูก็แห้งตายอยู่ที่หลัวนั่น ระวัง ยามมันหันหลังกลับไปแล้ว ผมใจหายวาบหมวดคำลือตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะเสี่ยงตายผ่านรั้วลวดหนามเข้าไป และเขาก็มีความเป็นลูกผู้ชายพอที่จะเอาตัวเองเป็นเครื่องทดสอบกับรั้วลวดหนามนั้นก่อนผู้อื่นโดยไม่มีอาการลังเลใจใดๆทั้งสิ้น พอร่างของทหารเกาหลีเหนือหมุนตัวกลับผู้หมวดใจเพชรก็ขานมุ่งหน้าเข้าหารั้วลวดหนามเป็นคนแรก ผมมาเกิดความละอายแก่ใจขึ้นมาในฉับพลัน หมวดคำลือตัดสินใจเสี่ยงชีวิตของเขาเยี่ยงนักรบที่กล้าหาญ ทุกคืบทุกก้าวไม่มีความหวาดวิตกกังวลแม้แต่น้อย แล้วผมกับลุดจะใจดำหมอบดูเพื่อนร่วมตายเสี่ยงชีวิตอยู่อย่างนี้เชียวหรือ ตามปกติผมไม่ใช่นักรบที่กล้าหาญอะไรนัก เท่าที่เอาชีวิตรอดมาโม้กับท่านผู้ฟังได้ในขณะนี้ก็นับว่าโชคมีส่วนช่วยและเกื้อหนุนผมอยู่มากเลยทีเดียว จริงอยู่ถึงแม้ว่าบางครั้งชีวิตทหารรับจ้างอย่างผมจะเคยผ่านชั่วโมงมรณะมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เคยวิ่งหนีความตายขนาดที่ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งอาวุธประจำกาย แต่โชคที่มองไม่เห็นตัวตนมักจะบันดาลให้ผมรอดมาได้ทุกครั้ง และครั้งนี้ถ้ามันจะซวยก็ให้มันรู้เรื่องรู้ราวไปเสียเลย ผมคลานเร็วจีออกไปสมทบขบวดคำลือในเวลาติดๆกันแต่ก็ไม่เร็วไปกว่าลุดลูกน้องคู่ใจของผมเท่าใดนัก เขาพรวดพลาดเข้าไปนอนพังภาพอยู่หน้าหลัวลวดหนามและเอื้อมมือเข้าไปจับเส้นลวดอย่างชนิดยอมตาย ผมใจหายว่าแต่ไม่มีอะไรมันเกิดขึ้น ลุดหันมายิ้มแห้งๆกับผม ต่อจากนั้นหมวดคำลึกกับลุดก็ช่วยกันง้างลวดลวดหนามออกเป็นช่องแล้วบุยใบให้ผมลอดผ่านเข้าไปเป็นคนแรก ผมพลิกตัวนอนหงายแล้วก็ค่อยคลานถอยหลังผ่านช่องโหว่เข้าไปอย่างทุลักทุเล อึดใจใหญ่ๆพวกเราทั้งสามคนก็คลานเข้าไปหมอบอยู่บนเส้นทางแคบๆที่ทอดตัวเองเข้าไปหาโรงเรือนที่มีลักษณะคล้ายกับโรงพยาบาลนั้น5 นาทีพอดี เหลืออีกตั้ง2 นาทีทหารยามมันจะเดินออกมา หมอบอยู่ที่นี่ก่อน หมวดคำหลือกระซิบพลางคลานเข้าไปที่แอ่งน้ำตื้นๆซึ่งอยู่ห่างออกไปทางขวามือและพาตัวเองหายเงียบลงไปอย่างเงียบกริบ เสียงตบเท้าปักปักปักดังสนั่นหวั่นไหวอยู่เบื้องหน้า ลุดหันมามองดูตาผมผมพยักหน้าพร้อมกับส่งสัญญาณมือให้หมอบลง ลุดหันหลีหันขวางอยู่ชั่วครู่หนึ่งก็ค่อยๆคลานเข้าไปในดงไม้เล็กๆที่ขึ้นละเกะละกะอยู่นั้น ส่วนผมมีที่ซ่อนสบายอยู่แล้วท่อนไม้ขนาดใหญ่ที่บังเอิญหักล้มขวางอยู่ที่พื้น และมีปลวกขึ้นมากินจนแหว่งไปเกือบครึ่งสามารถที่จะป้องกันสายตาของยามรักษาการได้เป็นอย่างดี ยามรักษาการซึ่งผมคาดเดาว่าจะเป็นทหารเกาหลีเหนือปรากฏตัวออกมาแล้ว มันเดินแบกปืนตบเท้าปักปักผ่านขอนไม้ตรงแนวไปที่หลัวลวดหนาม แล้วกระทำแถวหยุด หันหลังกลับเดินเหมือนตุ๊กตามุ่งหน้าไปที่โรงเรือนด้วยท่าทางแข็งแรง หมวดคำหลือคลานเร็วจีขึ้นมาจากแอ่งล่องน้ำพร้อมกับที่ลุดคลานพรวดพลาดเข้ามาสมทบ ผู้หมวดหนุ่มมือเพชฌฆาตและล่ำลักออกมาแทบไม่เป็นภาษาคน วิ่งเข้าไปซ่อนที่โรงพยาบาลนั้นก่อนเร็วเกือบสว่างแล้ว พวกผมทั้งสามคนกระโจนพรวดขึ้นมายืนเหมือนกับนัดกันเอาไว้แล้วเกาะกลุ่มกันวิ่งเร็วจีเข้าไปที่มุมหนึ่งของโรงพยาบาลด้วยความระมัดระวังหมวดคำลือชี้มือให้ผมก็ไปหมอบอยู่ที่เศษยางรถยนต์เก่าๆส่วนตัวเขาเองวิ่งเลยไปชะโงกดูตรงผนังด้านในสุดซึ่งอยู่เลยออกไปประมาณ20 เมตร ลุดละวีซึ่งวิ่งตามหมวดคำลือไปติดๆหยุดชะงักและถลาวูบเข้าไปยืนพิงบานประตูซึ่งมองเห็นลูกบิดโผล่ออกมาอย่างถนัดชัดเจน ลุดใช้มือข้างหนึ่งหมุนลูกบิดอยู่ไปมา ชั่วอึดใจก็หันไปดีดมือเรียกให้หมวดคำลือกลับมาสมทบ ผมทนใจเย็นอยู่ไม่ไหวผละออกจากเศษยางรถยนต์แล้ววิ่งพรวดพลาดเข้าไปรวมกลุ่มทันที ติดกุญแจสงสัยจะเป็นประตูห้องน้ำ ไอ้หมวดส่งมีดมาให้อัว ประโยคสุดท้ายลุดละวีหันไปกระซิบกระซาบกับหมวดคำลือเบาๆหมวดคำลือกระตุกมีดออกจากซองพกลุดลำมาถืออยู่ในมือแล้วบุยใบให้ผมกับหมวดคำลือแยกออกไปดูต้นทาง ผมเคลื่อนที่กลับมาที่เก่า คราวนี้ประสาทหูผมได้ยินเสียงอีอบกระทบกับพื้นดังสนั่นหวั่นไหว พร้อมกับได้ยินเสียงตะโกนออกคำสั่งเป็นภาษาเกาหลีดังลั่นอยู่ข้างหน้าความอยากรู้อยากเห็นทำให้ผมค่อยๆชะโงกหน้าออกมาจากมุมห้องออกไปดู พระเจ้าช่วยทหารเกาหลี12คนสวมเสื้อคลุมสะพายปืนอาก้าเดินแถวเรียงเดี่ยวตบเท้าปักๆอยู่หน้าโรงพยาบาลนี่เอง ชั่วอึดใจแถวของมันก็หยุด ทหารท้ายแถวเดินตบเท้าออกไปเปลี่ยนเวร ส่วนทหารยามคนซึ่งพวกผมวิ่งหลบเข้ามาในรั้วลวดหนามเดินกลับเข้ามาในแถว ต่อจากนั้นแถวทหารของมันก็กระทำกลับหลังหัน เดินหายไปอีกด้านหนึ่งของโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว มีเสียงดีดมือเป็นอนัตสัญญาณจากลุดผมชะโงกหน้าออกไปดูทางด้านหน้าอีกครั้งแล้ววิ่งเข้าไปสมทบกับพวกร่วมทีมอย่างรวดเร็ว เป็นห้องน้ำจริงๆลูกพี่ ลุดพูดพลางดึงประตูออกแล้วค่อยๆชะโงกหน้าเข้าไปดูอย่างระมัดระวัง กูเองบักลุด หมวดคำลือซึ่งใจหลอนกับเพื่อนกระตุกแขนเสื้อของลุดแล้วแทรกตัวหายเข้าไปในห้องน้ำอย่างรวดเร็ว เล่นเอาผมกับลุดต้องตามติดๆเข้าไปด้วยความเป็นห่วงเพื่อนร่วมทีม มันเป็นห้องน้ำที่มีเครื่องสุขภัณฑ์ชั้น super deluxe ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าอ่างอาบน้ำหรือโถส้วมชักโครกถูกขัดถูเป็นเงาวับ แสงฟลูออเรสเซนต์ซึ่งสว่างนวลอยู่เหนือเพดาน ทำให้ห้องน้ำดังกล่าวสว่างไสวเหมือนกับกลางวัน ลูกพี่ข้างบนโน่น ลุดกระซิบกระซาบพร้อมกับบุ้ยใบให้ผมดูบนเพดานเหนือศีรษะ ผมเงยหน้าขึ้นไปดูก็มองเห็นช่องทางขึ้นเพดานปรากฏอยู่เหนืออ่างล้างหน้า วูบหนึ่งแห่งความคิด ผมปราดเข้าไปเหยียบอ่างล้างหน้าและโหนตัวเองขึ้นไปบนช่องทาง ท่ามกลางความเคลือบแคลงใจของสหายร่วมทีมที่ยืนแหงนหน้ามองดูกันสลอนอยู่เบื้องล่าง ผมดึงตัวเองขึ้นไปอย่างง่ายดาย มันเป็นเพดานซึ่งออกแบบสร้างอย่างแข็งแรง โครงสร้างเท่าที่มือของผมสัมผัสเป็นเหล็กโดยตลอด ความสงสัยตั้งแต่แรกที่มองเห็นหลังคาโรงเรือนนี้ก็เป็นโลหะสะท้อนแสงทำให้ผมต้องลุกขึ้นยืนพร้อมกับยื่นมือไปสัมผัสด้วยความเคลือบแคลงใจทันที ความรู้สึกว่าหลังคาดังกล่าวเป็นโลหะแต่ไม่รู้ว่าเป็นโลหะชนิดใดกันแน่ เพดานซึ่งมืดสนิททำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างลำบากยากเย็น ถ้าพวกเราจะซ่อนกันอยู่บนเพดานมันจะเป็นไปได้หรือไม่ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน อาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลของโรงเรือนซึ่งผมคาดว่าจะเป็นโรงพยาบาลเรายังไม่ได้สำรวจแม้แต่นิดเดียว ไม่มีทางเลือกที่ดีไปกว่านี้ผมตัดสินใจก้มลงไปส่งสัญญาณให้พวกปีนตามขึ้นมาสมทบทันที ลุดปีนขึ้นมาเป็นคนแรก ด้วยความรอบคอบหมวดคำลือเริ่มทำความสะอาดกลบร่องรอยบนอ่างล้างหน้าแล้วทยอยส่งอาวุธให้ผมด้วยความระมัดระวัง10 นาทีต่อมา พวกเราทั้ง3คนก็ขึ้นมานั่งพิงคานเหล็กบนเพดาน สงบนิ่งสังเกตสภาพสิ่งเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่างด้วยความพินิจพิจารณายิ่งกว่าทุกครั้ง จบตอนที่ 62 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ